แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านเลยวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจพ้าฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยเลี้ยวล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพรำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจพ้าฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดัง นกน้อยเลี้ยวล่องลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล
เร็ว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  เดี๋ยวปอไปหานิวเด้อ เดี๋ยวหลังมานี่เด้อ เดี๋ยวออกไปหานิวนะ ข้าวบ่กินนะ เด้อ นั่นน่ะ กิน เอากินไม่ได้บ่
ใครจับได้นะ
เฮ้ย ตกน้ำนะ เอาหัวป้อนน้อง
ไปไหน ข้ามไป กินแล้วเคี่ยงไว้เลย
โอ้ น้ำขึ้นมาจัดนักดูเนี่ย
ป๋า อาหารป๋าบ่ซื้อมาดู
ป๋ายางนักละ
น้ำมันนะเนี่ย ที่ว่าเนี่ย คลื่นมันมาปุ๊บ มันกับป๋ากระเบนเนี่ย เวือกวับๆ ไป
น้ำมันนักอะเนาะ
น้ำมัน
ตกลงไปเหรอ จะมีเลยนะ เดี๋ยวเขาเขื่อนมาเก็บกับน้ำไปเหรอ
โอ้ ซื้อมาถึงป๋า ป๋าก็ ป๋าก็นะเนาะ
มาแต่เนาะ ป๋าเนาะ
ขนมปังก้อนนั่น ปลา
<laughs>
ดึงละ สายกล้อง หูนะ เอา อันนั้นก็จะ ฟันลงไปนี่โดน มา เอา ฝั่งหน้าใสๆ มันไม่ถึง
เออ นี่ นี่ เกิดตรงนี้คน นี่ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ นี่นะ นี่ ตรงนี้
ได้เต่า
เนี่ยได้เต่า
หืม
ไปนั่งตรงนี้ก็ได้
เออ ตกนะ
ยังแล้ว
ปวดเรือไงออกนู่น
อันนี้ย้อนแสงนะพี่นก
ลูกผม
หนุ่ย เพื่อให้หนุ่ยมา เออ มา เนี่ย พอก่อน
เดินมากัน
ซูมได้อะ เฮ้ย หนุ่ยไปไหนอะ
นี่แหละ
นี่ นี่
ในลำ พูดเรื่องเอาหมวกมาก่ะ บ้านตอนไหน จะได้ เออ เอา แยกกันค่ะ มา เอา คนละข้าง คนละข้าง ขา คนละขา มานี่ โอ้ เฮ้ ขาเฮ้ หน่วยขาเฮ้ หน่วยขาเฮ้ ขา มา
หน่วย หน่วย ไม่
พูดอะไร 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 ขอกล้องหน่อย ไปย่าน้องน่ะ
เขาไปหลัก
ปุ้น เขาปุ้นลบไปปุ้นเหรอ
ใช่
เหลือนั่น อ้อมดอยปุ้นเหรอ ปุ้น โอ้ หายไปลึกแล้ว โทรศัพท์
โอ้ย แม่โทรศัพท์
โทรศัพท์เขาหน้ารถเขา โอ้
ยัง
ของลุงเขา
อยู่ที่ไหน หมอนที่เก่า
ตีนดอก
หน่วยบาทเหรอ
อยู่แค่อีกอะ